แต่พุทธาคีเพื่อเป็นเกียรตินะประเพณีตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติ ของคณะสงฆ์ตำบลเวียงเขต 1 ฉายาลักษณ์นะครับ หลังจากนั้นเสร็จจึงมาเดินประธานในพิธี
กรรมการฝ่ายจัดหาที่และต้อนรับ ประเพณีเทศน์มหาชาติเวสสันดร
ผู้ใหญ่บ้านผู้บริหาร และสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ร่วมกันนะครับมหาชาติมหาช่วยนะครับรู้จักเสียสละรู้รักษามาเดินทางมาถึงท่านนายอำเภอนะครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับทุกอย่างพร้อม นะครับมาให้สองรอบนะดูก่อนนะเพราะว่าเข้ามาอย่างนี้ปกติแล้วพอเลยไม่เปิดที่ ธนบดีนะครับธีรศักดิ์ธนบดี เลนาม ยามา
ไปหาข้ายิ่งและข้าใจ ได้และไว้ ไว้
มาวาสิงสุ จุจักโก พระมโนปิ เถ ถวายความเคารพ
ว่ามี79 บาท ภาคเมียสาวอยู่ หลง เข้าสู่เล่มือ